และนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะคุณครูภาษาอังกฤษ หรือว่าคุณครูท่านใดที่ต้องการสอนคำศัพท์ให้กับนักเรียน เกมนี้ใช้ได้ดีเลยครับ learningapp.org episode ที่ 15 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ ในวันนี้ครับอยากจะพาคุณครูทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกมอันหนึงนะครับ ที่ชื่อว่า Word Grid นะครับ หรือใครจะเรียกว่า Word Search ก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับเหมาะกับคุณครูภาษาอังกฤษคุณครูประจำชั้น แล้วก็คุณครูท่านใดที่สนใจที่จะสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ แน่นอนครับเราก็ต้องมาที่เว็บไซต์ learningapp.org ในส่วนของเมนู Create App นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะครับ ก็จะเจอกับ Word Grid นะครับ กดคลิกไป 1 ครั้ง จะมีตัวอย่าง 3 อันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอ้โห อันนี้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ขออนุญาตเลื่อนไปอันที่ 2 ครับ อันที่ 2 สังเกตดูก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้มีคำใบ้ด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้ใส่คำใบ้ได้ด้วยนะครับ ใส่คำใบ้เป็นภาพได้ด้วย คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านได้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ได้ไอเดียจากตัวอย่างในการสร้างของเราเพิ่มเติมนะครับ บางครั้งเราอาจเข้าไปสร้างเลยตัวอย่างผมเนี่ยสมมุติว่าผมเข้าไปสร้างเลยเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้ใส่คำใบ้เลยนะครับ พอไม่ใส่คำใบ้เลยมันก็อาจจะยากเกินไปนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีกลไกของเกมเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ดูตัวอย่างได้เห็นไอเดียเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะต่อยอดได้มากขึ้นนะครับ เขียนที่ 3 บ้างนะครับอันที่ 3 นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอที่จะเล่นได้นะครับในลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วที่สามารถกดได้เร็วเนี่ยเมื่อกี้ผมลองนั่งเล่นก่อนนะครับ ส่วนอันอื่นก็น่าจะต้องใช้เวลานะครับ ทีนี้เราไปสร้างด้วยกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างนะครับ ทุกท่านจำได้ไหมครับว่าใน example 2 เนี่ยตรงนี้นะครับไม่ปรากฏคำขึ้นมานะครับ แต่ปรากฏคำว่า a hint เนี่ยก็คือคำใบ้ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งต่างกันจากตัวอย่างที่ 3 นะครับ ที่ขึ้นคำศัพท์มาเลยในลักษณะแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตอนสร้างหรือตอนตั้งค่านะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้จดจำไอเดียนี้ไว้นะครับ ไปปรับใช้กับของตัวเองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรากด create new app เลยครับ หลังจากที่กด create new app แล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะสร้างเป็น words นะครับ list นะครับ แล้วก็ tds เหมือนเช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ขีดเพิ่ม ในส่วนของชื่อแล้วก็ description เนี่ย เราสามารถที่จะใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของ background image ก็คือพื้นหลังของเกม ซึ่งเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมได้เตรียมชุดของคำเอาไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เรามาข้ามมาในส่วนของ background ที่เราไม่ได้ใส่เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาในส่วนของ Word ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 อันด้วยกันก็คือ a word ก็คือคำที่เราจะพิมพ์ลงไป ส่วนด้านล่างนะครับ a hint ก็อาจจะเป็นคำใบ้นิยาม นะครับหรืออะไรก็ตามที่เป็นคล้ายๆปริศนา ให้ได้ลองทายดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่รู้จริงๆ ก็อาจจะกดดูก็ได้ ซึ่งสามารถใส่เป็นแบบเทคก็ได้ ใส่เป็นแบบภาพก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองดูในทุกๆ อันเลยนะครับ อันแรกผมจะลองพิมพ์คำว่า chicken ลงไปแบบนี้ แล้วยังไม่ใส่คำใบ้นะครับ อันที่ 2 ก็จะขออนุญาตพิมพ์แบบนี้ อันที่ 3 ครับ มาทีนี้เราลองใส่คำใบ้นะครับ ผมจะใส่คำใบ้นะครับ เป็นข้อความก่อนแล้วผมพิมพ์คำว่าเพื่อน สี่ขา ผู้ซื่อสัตย์นะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อันต่อไปผมจะลอง ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วใส่คำใบ้เป็นภาพ จะขออนุญาตลอง search ภาพนะครับ D U C K ปึ๊บ โอเค ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กด use this 1 2 3 4 นะครับ อีกสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะลองใส่ TEACHDENT share ดูนะครับ แล้วก็ คำใบ้เป็น TDS นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์แบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูบ้างนะครับ ว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับ การตั้งค่านะครับ นอกจากทำให้เกมสนุกขึ้นแล้วยังเพิ่มความหลากหลายให้กับเกมด้วยนะครับ ซึ่งส่วนแรกเลยก็คือการอนุญาตให้ข้อความเนี่ยขึ้นในแนวทะแยงนะครับ อันนี้ผมจะไม่ตั้งเพราะอาจจะยากเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณครูใช้กับนักเรียนประถม ปลายนะครับ หรือมัธยมก็อาจจะลองตั้งดู หรือว่าอาจจะเป็นประถมต้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูแต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่ตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะโชว์นะครับคำขึ้นมาผมจะตั้งเอาไว้โชว์คำใบ้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการให้ตัวอักษรแสดงเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับช่องว่าง ตรงนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นขออนุญาตกด Finish Editing and Show Preview นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตกดในโหมดของการ Preview เพื่อเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้พร้อมๆกันครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นคำมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อไหนที่มีคำใบ้เป็นตัวอักษรหรือว่าเทคก็จะขึ้นมาด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอันไหนเป็นรูปภาพก็จะเป็นเครื่องหมาย question mark ในลักษณะแบบนี้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับ อันไหนที่มีช่องว่างอย่าง Teachdent Share เนี่ยค่อนข้างจะง่าย เพราะว่ามันมีช่องว่างให้เห็นแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อ อันนี้น่ะมันคือคำนี้นะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ มาลองช่วยกันหานะครับ มาลองเล่นไปด้วยกันนะครับผม chicken อยู่ตรงไหนเอ่ยตัว C โอเค อยู่ตรงนี้ไหมไม่อยู่นะครับ โอเคไม่เห็นนะครับ น่าจะมีจากบนลงล่างด้วย โอเคเรียบร้อยละ เพราะว่าเราเลือกเฉพาะแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ส่วนแนวทะแยงเนี่ยเราไม่ได้เลือกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าจะหาง่ายพอสมควรนะครับ หาง่ายแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับ มาลองช่วยกันหาหน่อยครับ ใครมองเห็นคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค อันนี้ตืด เราจะหานะครับ ใครมีเทคนิคในการเล่นเกมนี้เร็วๆไหมครับ โอเคเจอละนะครับ ต่อไป D O G D O G นะครับ ไล่หาทีละแถวปึ๊บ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  D O G ไม่ใช่นะครับ D โอเค อันนี้เป็ดเจอแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้าย D O G น่าจะเป็นแนวตั้งแล้วล่ะนะครับ D O G โอเค เรียบร้อยปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำมาในลักษณะแบบนี้ ส่วนใครจะไปใส่คำเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็จะทำการใส่ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมใส่ว่ายอดเยี่ยมมาก เล่นได้ชนะแล้วนะครับ กด finish นะครับ แล้วก็กด save app ได้เลย หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกับนักเรียนก็ได้ หรือว่าจะส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนเล่นก็ได้ สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณครูภาษาอังกฤษ คุณครูประจำชั้น และคุณครูที่สนใจในการสอนคำศัพท์ให้กับนักเรียนผ่านเกมเกมนี้ เชื่อว่าน่าจะเพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มความจำนะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับการเรียนการสอนได้นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ และวันนี้วันสงกรานต์ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับบ้านไปพบเจอกับครอบครัวบ้างนะครับ ติดตามกันต่อที่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ